แม่มันเด้อ อย่าไปเล่นหลาย อย่างน้อยเวลาแม่ จะใช้ให้ไปซื้ออะไร ยายไม่มีคนกินด้วย แตงโมหวานฉ่ำ ไปหาใครนะ
ทอฝัน
ไปเล่นแต่เช้าเขายังไม่กินข้าวเลย
อืม ทรงผมไม่ได้ใจ
อยู่บ้านช่วยแม่หวาน
มันตะวัดนี่มือตะโกมนวัดละ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไป
เท่าเท่าว่าเลขออกเลยศูนย์เก้าหนึ่งเลยพี่เจ้าเลยทำ
ใจดีมากมากินไหมคะ ไปใส่มากินแตงโมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ
ค่อยหนึ่งมีพี่น้องพี่เจ้าทางแพ้วะเจ็ดสองสี่ค่อยเลยถือเจ็ด
หนักมันแล้ว ผู้ค้าเขาพร้อมเดียวหลายคนแห้ง
งานหนักเลย
มาผัด
ทั้งใช้หัวคิดทั้ง
มาผัดเจ๊
วิ่งเต้น
ใช่
เวลาจะเข้าห้องน้ำก็ไม่มี ใจดีมากมากินไหมคะ ไปใส่มากินแตงโม ปรับปรุงบ้าน
อืม
มันเป็นโครงการปรับปรุงบ้าน
มันคือน้ำฝนเนาะ มันเลยอะเนาะอืมมันชื้น
มันชื้น มันชื้นมันลาเหินเลยเนาะ
มัน ต้องหาสลัก
แค่หมาไม่มานอนด้วยก็พอแล้วบ้าน
เบย มันมานอนแล้วมันนอนเรือนมันอยู่แล้วหมากัน
ได้หมดเขาแท้ เขาแท้ไปได้หมด
แต่ก็ดีแต่ยุงน้อยแท้
มันจะสุกหวานหวาน
ป้าจะไปหน้าแล้วก็
คุยผู้ใด เช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เมื่อคืนฝนก็ ปรับปรุงบ้าน
อืม
มันเป็นโครงการปรับปรุงบ้าน
มันคือน้ำฝนเนาะ มันเลยอะเนาะอืมมันชื้น
มันชื้น มันชื้นมันลาเหินเลยเนาะ
มัน ต้องหาสลักมา
มีโครงการ มีโครงการเอะโหดแล้ววัดเอง
ทอฝันเขารุ่นเดียวกัน
สุกแหงบ่
สุกแห้งหลาย
เชียแดงดีจัง
ชิ้นโตโต โอ้เขามาขายไก่แล้ว แตงโมมีประโยชน์ต่อร่างกาย ไปหาทำไมทอฝัน
มันมันมัน
แมลงด้วย หวาน
มันตะวัดนี่มือตะโกมนวัดละ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไป
เท่าเท่าว่าเลขออกเลยศูนย์เก้าหนึ่งเลยพี่เจ้าเลยทำ
แค่หมาไม่มานอนด้วยก็พอแล้วบ้าน
เบย มันมานอนแล้วมันนอนเรือนมันอยู่แล้วหมากัน
สวัสดีเช้าวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์จะพาเพื่อนๆก่อน
จ้าป้า
บ่มีผู้กินน้ำได้นี่ ไม่มีคนกินด้วยนะเนี่ยแดงฉ่ำอ้วนบ่อามมันดีแล้วบอกมันดีไอ้แม่มันเด้อ
ได้แล้วบอก
อย่าไปเล่นหลาย อย่างน้อยเวลาแม่ จะใช้ให้ไปซื้ออะไรได้หมดเขาใช้ เขาใช้ไปได้หมด
น้อยแท้
มันเยอะสุดได้หมดเขาใช้ เขาใช้ไปได้หมด
น้อยแท้
มันเยอะสุด
ต้องทาสแลกใหม่กันเนี่ย
ใช้พัดลม พอมาอยู่ละคัดคัดคัดแล้วแหละ ลุงสีอี
ได้อีกคลิปหนึ่งพอดี
อืม เอะพูดแล้วว่า
ฝันเขารุ่นเดียวกัน
เขา ซุปแห้งหลาย
แดงดีจัง
ชิ้นโตโต โอ้เขามาขายไก่ละ
เขาฝันคือใคร
อยู่ร้านประสางนี่ร้านประสาง
อ๋อหลานยายสาง อ๋อดีน้ำคือดีน้ำรุนน้อยแท้ ต้องทาสแลกใหม่กันเนี่ย
ใช้พัดลม พอมาอยู่ละคัดคัดคัดแล้วแหละ ลุงสีอี
ได้อีกคลิปหนึ่งพอดี
อืม มีโครงการ มีโครงการ ตกฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะคะเช้ามาก็อากาศแจ่มใส ยายไม่มีคนกินด้วย แตงโมหวานฉ่ำ ไปหาใครนะ
ทอฝัน
ยายไม่มีคนกินด้วย แตงโมหวานฉ่ำ ไปหาใครนะ
ทอฝัน
ใช่ ขัดแล้วก็ทาสแลกใหม่สีใหม่ลงใหม่
วันนี้ก็ว่าเสือทาสีตาจัก ตาจักยังเคยว่า มีโครงการ มีโครงการ
ต้องทาสแลกใหม่กันเนี่ย
ใช้พัดลม พอมาอยู่ละคัดคัดคัดแล้วแหละ ลุงสีอี
ได้อีกคลิปหนึ่งพอดี
อืม ไอ งานปิดไอก็เลย
อ่ามันอันนั้น
ดีดีแล้วมั้ง คิดอยู่ว่าเมื่อนั้นได้ยินเสียงอามไอโหโหโหเป็นย้อนพาไปดินน้ำมากินแตงโมนะคะ วันนี้กินแตงโมกันไหมคะ วันนี้ฉันเจ้ากินแตงโมแดง มากเลยแดงนะอร่อยมากเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์จะพาเพื่อนๆก่อน บ่มีผู้กินน้ำได้นี่ ไม่มีคนกินด้วยนะเนี่ยแดงฉ่ำโอ้ยบ่อามมันกินมันดีแล้วบอกมันดีไอ้น้ำบ่เนาะ
นอนทั้งคืนมีปิดห่มผ้าผม
ที่จริงมันเป็นก้อนท่านแหละมันบอกเป็นก้อน
มันมีคอยห่มผ้าก็ได้นอนนะ
ปรับปรุงบ้าน
อืม
มันเป็นโครงการปรับปรุงบ้าน
มันคือน้ำฝนเนาะ
มันชื้นมันชื้นมันลาเหินเลยเนาะ
ชื้น มัน ต้องหาสแลก
แม่มันเด้อ ไปเล่นหลาย อย่างน้อยเวลาแม่ จะใช้ให้ไปซื้ออะไรเหรอ
อันแต่เป็นนี่วัชราสี่สิบบาท
กินแตงโมกันค่ะเพื่อน
เอาอีกแค่
ตกฝนตก เมื่อคืนฝนตกถ้าเช้ามาก็อากาศแจ่มใส สวัสดีเช้าวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์จะพาเพื่อนๆไอ
จ้าปาก
งานปิดไอก็เลย
มันอ่านมันนั้นนั้น
ดีดีแล้วมั้ง คิดอยู่ว่าเมื่อนั้นได้ยินเสียงอามไอโหโหโหเป็นย้อนพาไปดินน้ำ
อืม อืม อืม
นอนเฮินมึงก็ว่าเอาแค่หมามีนอนนำก็
โอ้ย
เกินไปเกินไปอียังอียัง แจ่มใสดีมากมากินไหมคะ ไปใส่มากินแตงโม ถ้าแม่ไม่ไหวขึ้นมาใครจะช่วย ถ้าแม่เป็นอะไรขึ้นมา หักโหมเลยหวาน
มันตลาดนี่มือตะโกมนวัชรา
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไป
แค่แค่ว่าเลขออกเลยศูนย์เก้าหนึ่งเลยพี่เจ้าเลยทำ
บ่เนาะ
นอนตั้งคืนนี้ปิดห่มผ้าผม
ที่จริงมันเป็นก้อนท่านแหละมันบอกเป็นก้อนไปดินน้ำ
มันมีคอยห่มผ้าก็ได้นอนนะ
สวัสดีเช้าวันหยุดวันอาทิตย์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์จะพาเพื่อนๆ
จ้าปาก
มากินแตงโมนะคะ วันนี้กินแตงโมกันไหมคะ วันนี้ฉันเจ้ากินแตงโมแดง
โอ้อยู่คนนี้
มากเลยแดงนะอร่อยมากเลยนะคะยายไม่มีคนกินด้วย แตงโมหวานฉ่ำ <laughs> ไปหาใครนะ ไปไปกันแล้วอ่ะกินด้วยกันกินด้วยกัน
ไม่เยอะ หน้าก็เลยแต่ง
ไปเล่นแต่เช้าเขายังไม่กินข้าวเลย
อืม ทรงผมไม่ได้ใจ
อยู่บ้านช่วยแม่ขายของบ้าง ไม่ต้องไปมากเล่น
ทรงทรงผักทรงผมก็ได้ใจค่ะ
โตแล้วเดี๋ยวจะเป็นสาวแล้ว
อืม
ปรับปรุงบ้าน
อืม
มันเป็นโครงการปรับปรุงบ้าน
มันคือน้ำฝนเนาะ มันเลยเนาะอืมมันชื้น
มันชื้นมันชื้นมันลาเหินเฉลยเนาะ
มัน ต้องหาสแลก
มันบ่เนาะ
มันนอนตั้งคืนนี้ปิดห่มผ้าผม
ที่จริงมันเป็นก้อนท่านแหละมันบอกเป็นก้อนไปดินน้ำ
มันมีคอยห่มผ้าก็ได้นอนนะ
ตกฝนตก เมื่อคืนฝนตกนะคะเช้ามาก็อากาศแจ่มใส ไปเล่นแต่เช้าเขายังไม่กินข้าวเลย
ทรงผมไม่ได้
อยู่บ้านช่วยแม่ ไปเล่นแต่เช้าเขายังไม่กินข้าวเลย
ทรงผมไม่ได้
อยู่บ้านช่วยแม่โหดแล้ววัดเอง
เขาฝันเขารุ่นเดียวกัน
สุกแหงบ่
สุกแหงหลาย
เจียแดงดีจัง
ชิ้นโตโต โอ้เขามาขายไก่แล้ว บ่เนาะ
นอนตั้งคืนนี้ปิดห่มผ้าผม
ที่จริงมันเป็นก้อนท่านแหละมันบอกเป็นก้อนไปดินน้ำ
อันนี้คอยห่มผ้าก็ได้นอนนะ
ขายไก่กันแล้วอ่ะกินด้วยกันกินด้วยกัน
หน้าด้วยแต่ง
มีอะไร กับพงกับข้าว หิวข้าวขึ้นมาไม่มีเวลา